ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Channel Jennie Bambu
Jennie Bamboo.
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อยากมา reaction นะคะ เป็นเพลงเก่าๆนะคะ อยากจะบอกว่าเป็น MV เก่าๆ ของหนังที่แบบ เคยประทับใจมากๆนะคะ ชื่อเรื่องถ้าสมมติพูดไปแล้ว ทุกคนคือต้องรู้แน่ สายคอแบบซีรีส์หรือว่าคนที่ติดตามซีรีส์เกาหลีน่าจะรู้นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราได้ติดตามซีรีส์ต่อๆไปของประเทศเกาหลีนะ ชื่อเรื่องว่า Tree of Heaven นะคะ ก็คือเนื้อหาของเรื่องก่อนนะคะ ที่ดูนะคะมีแค่ 10 ตอน ถ้าเพื่อนๆอยากไปดูนะคะ แนะนำเลยเรื่องนี้แบบสนุกมาก แล้วก็ที่สำคัญคือร้องไห้ทุกทุกตอนเลยนะคะ ก็เป็นเพลงนะคะ อยากจะบอกว่าเดี๋ยวเรามาลอง reaction กันนะคะ ใครจำได้หรือว่าใครที่แบบ ไม่ได้ฟังนานๆนะคะ กลับมาฟังใหม่พร้อมๆกันไปกับพวกเราเลยนะคะ ว่าเรื่องนี้ประทับใจมากๆเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ขึ้นมาดนตรีก็แบบดูความเศร้าแล้วอะ นี่เป็นฉากที่แบบนางเอกเจอพระเอกครั้งแรกเลยอะ แล้วแบบนางเอกแบบพูดว่า โอปป้า สลางเฮลคือแบบ คือเป็นคำทักทายตอนที่นางเอกเจอพระเอกครั้งแรกเลยอะ คือที่พระเอกเหยียบเท้าอะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไง ที่เอาเท้าเหยียบหิมะ โอ้ยเห็นหน้าพระเอกแล้วแบบ คืออยากจะบอกว่าเศร้าตลอดเลยอะหน้าพระเอกมีความเศร้าตั้งแต่แบบตั้งแต่ต้นจนแบบ ตอนจบอะ โอ้ย และตอนนี้คือแบบสุดเลยอ่ะฉากเนี้ย ฉากนี้คือที่สุดเลยอ่ะ แล้วก็จี้ห้อยคอ นะคะไม้กางเขน ที่พระเอกให้กับนางเอก มีความหมายมาก โอ้ยค่ะ โอ้ย คือพอได้ฟังเพลงอะแล้วเหมือนเราได้ดูหนังเรื่องนี้เราดูประมาณ3 รอบอะ แล้วบวกกับเพลงคือแบบ ที่สุดอะ โอ๊ย อยากจะบอกว่า จบแล้วนะคะว่าเป็นเรื่องที่แบบ เศร้ามากๆนะคะอยากให้คอหนังคนที่ติดตามเพิ่งมาติดตามซีรีส์เกาหลีหรือว่าคนที่แบบอยากดูเรื่องนี้นะคะกลับไปดูใหม่นะคะอยากจะบอกว่าซึ้งทุกฉากเลยแล้วก็ ที่เราบอกไม้กางเขนอะเดี๋ยวเรา spoil ให้นิดนึงเนาะก็คือแบบ เป็นไม้กางเขนที่เหมือนกับคุณแม่ของพระเอกอะก็คือมอบให้พระเอกนะคะแล้วก็แม่พระเอกเสียชีวิตพอพระเอกก็เลยเหมือนมาแต่งงานกับแม่นางเอกนะคะพระเอกกับนางเอกก็คือเหมือนได้สักว่าเป็นพี่น้องกันแต่เธอเข้าใจป่ะว่าเหมือนชอบกันเองอะความรักมันเกิดขึ้นอะคือต่างคนต่างไม่ใช่สายเลือดเดียวกันอะแต่ความรักมันเกิดขึ้นแล้วก็ ต้องดูพล็อตเรื่องตั้งแต่แรกจนจบอยากจะบอกว่าตอนจบคือเศร้ามากตอนจบคือแบบ สุดอะ ตั้งแต่เราดูซีรีส์เกาหลีมานะคือเรื่องนี้คือที่สุด ที่สุดเลยที่สุดของการร้องไห้ คือพอเราได้ยินเพลงปุ๊บใช่ปะ เราแบบเฮ้ยแบบ มันภาพหรือว่าฉากอะไรเงี้ย มันขึ้นมาเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะคะแน่นอนคุณต้องติดตามนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะลองไปดูกันได้นะคะหาดูยากมากหรือไม่ก็อาจจะแบบไซต์ต่างๆนะคะลองไปดูกันนะคะฝากด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากช่องนะคะ Jennie Bambu นะคะกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้านะคะฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
마음을 꼭.
닫아줄게요. 나.